เผ็ดไฟลุก ใบเตยเสิร์ฟความเซ็กซี่อย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องสาวแม่ลูกหนึ่งใบเตยสุธีวรรณทวีสิน ถือโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดแสนพิเศษที่จังหวัดนครราชสีมา โพสต์รูปนุ่งบิกินี่ไม่ซ้ำกันสักวันเดียว เรียกว่าจัดจ้านที่สุดในย่านนี้ แบบยกพริกทั้งสวนเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม โดยสาวใบเตยนะคะก็ได้โพสต์รูปนุ่งบิกินี่สีขาวในยามเช้า แบบไม่เกรงใจหมอก เขียนแคปชั่นว่า Buy less, choose well, make it last พร้อมช่วงตกดึกนะคะก็ได้โพสต์รูปภาพอีกเซตที่เซ็กซี่ยั่วยวนกว่าเดิมนะคะ นุ่งบิกินี่ที่อวดทรงอกอึมสะบึมทึมนะคะที่ริมสระน้ำท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะและโพสต์พร้อมแคปชั่นที่ว่า จะผอมได้ไง ในเมื่อใจอยากกินแต่เธอ งานนี้นะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วถึงกับต้องกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว ให้กับความเซ็กซี่นี้ ซึ่งเหล่าแฟนคลับนะคะก็ได้คอมเมนต์สนั่น IG ว่า
ฮอตไม่เกรงใจหมอกเลยแม่ ไฟลุกครับ โอ้ยกราบในหุ่นแม่ จะเผ็ดไปไหนคะ เซ็กซี่ ที่สุดแห่งปี ปังไม่ไหวแล้วค่ะ กรี๊ดรักแม่ที่สุด ยั่วสุด น้ำในสระร้อนน่าดูนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มานะคะ
จากเว็บข่าวสดและ IG ใบเตยอาสยามด้วยค่ะ